ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งอยู่แถวสายไหมซอยสามสิบ
ค่ะ
นะเขาร้องขอความช่วยเหลือไปยังเพจสายไหมต้องรอดนะฮะมีผู้ชายนะอยู่แถวบ้านเนี่ย นะคุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่า สี่ห้า ปีละขี่จักรยานยนต์มาปั่นป่วน
อืม
โยนแมวเข้าบ้านปาก้อนหินใส่ตะโกนด่าถามว่าทำแบบนี้ทำไมเขาอ้างว่าบ้านของป้าเนี่ยส่งเรดาร์ส่งคลื่นกระแสจิตเนี่ยไปรบกวนเขา
อ้าว
อ่า นี่อันนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขามีกล้องวงจรปิดนี่คือจิ๊บนะฮะ ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองปี ขี่รถมาหน้าบ้านของคุณป้าบุษรินคุณป้าเจ้าของบ้านอายุเจ็ดสิบแล้ว นี่ตะโกนด่าเคลี้ยงอะไรเข้าไปในบ้าน คือป้าบุษรินบอกว่าจิ๊บเนี่ยเขาก่อกวนอย่างนี้มาห้าปีได้แล้วนะครับ ซึ่งยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรกับจิ๊บมาก่อน นะแต่จิ๊บ ก่อเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยหยุด เคยถามว่าทำแบบนี้ทำไม เขาบอกบ้านของป้าเนี่ยส่งคลื่นสัญญาณเรดาร์ไปรบกวนเขา นี่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอด วันนี้คุณเอกภพเหลืองประเสริฐแล้วก็ทีมสายไหมต้องรอด สน.สายไหมด้วยลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณป้าบุษริน คุณป้ายืนยันเหมือนเดิมว่าไม่เคยมีเรื่องกับจิ๊บเลยนะฮะ แล้วก็ไล่เหตุการณ์ให้ฟังเลยนะ มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยครั้งแรกเนี่ยปลายปีสองห้าหกหนึ่ง จิ๊บมาตะโกนด่าอยู่หลังบ้านปาขวดเบียร์ใส่บ้านป้า มีกล้องหมด กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังบ้านมีหมด นี่นะฮะปีหกหนึ่ง ครั้งที่สองมีนาคมหกสามจิ๊บขี่รถมากวน นะวนมาด่าทั้งกลางวันและกลางคืน นะครั้งที่สามหกพฤษภาคมหกสาม นี่จิ๊บนี่ปีนกำแพงบ้านเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็เอาขวดเบียร์เนี่ยปาใส่หลังบ้าน ต่อมาเนี่ยยี่สิบพฤษภาคมหกสาม นี่ครั้งนี้เนี่ยจิ๊บขี่รถมาแล้วเอาแมวใส่ถุงมาแขวนไว้หน้าบ้าน
อ้าว
นี่
อะไรอะ
เดี๋ยวจิ๊บเขาจะมีคำตอบว่าทำไมต้องเอาแมวมาแขวนที่หน้าบ้านของป้านะครั้งที่ห้า ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสาม จิ๊บขี่รถมาเอาใบกระท่อมมาแขวนไว้หน้าบ้านป้าอีก
อืม
อ่าแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบสี่มิถุนายนขี่รถมาเอาขวดมาปาใส่บ้าน ทุกครั้งจะประกอบด้วยการตะโกนด่านะ คุณป้าบุษลินก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการให้หน่อยเพราะว่าคนในบ้านของคุณป้าเนี่ยเสียสุขภาพจิตหมดแล้ว แล้วนี่จิ๊บเขายังมาอ้างกับตำรวจนะว่าบ้านป้าเนี่ยส่งเรดาร์ไปรบกวนบ้านเขา ป้าบอกป้าฟังแล้วป้าท้อ
อืม
คือถ้าเกิดว่าจิ๊บเขาป่วยเนี่ยญาติญาติก็ควรพาไปรักษาไม่ใช่ให้ก่อเหตุอยู่แบบนี้
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาด่าอย่างนี้แหละ ทุกครั้งอะด่าอย่างนี้แหละ ด่าหยาบๆอย่างนี้แหละ
คือเขามองว่าเราเป็นคู่อริแบบผิดตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้อีกเพราะป้าก็ไม่เคยไปบ้านเขาวันวันหนึ่งป้าก็อยู่แต่บ้านเนี่ย ซอยบ้านเขาป้าก็ไม่เคยไป
มีข้าวของอะไรเสียหายไหม
ไม่มีค่ะ
ในการที่เขามาทำ
ไม่มีค่ะ
มีแค่แบบรบกวนรำคาญ
รำคาญแล้วก็อะไรอ่ะ มันมันเป็นการก่อกวนเนาะอย่างเงี้ย ก่อกวน รบกวน
รู้สึกกลัวไหมครับ
มีค่ะ คือตัวป้าตัวลุงไม่เป็นอะไรค่ะ แต่เมื่อวานเนี่ยเขามาโยนขวดแค่นั้นแหละ
นี่ฮะ
ป้าก็ไม่รู้
คือโยนข้าวโยนของโยนขวดเข้ามาในบ้านมันก็อันตรายนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไหนจะความหวาดกลัวอีกคือที่บ้านเนี่ยเขาเคยแจ้งตำรวจบ้านของคุณป้าเนี่ยแต่มันก็เหมือนกับหลายๆเหตุการณ์อ่ะ
อืม
พอมาแล้วก็ พอว่าไปตักเตือนมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะตำรวจสน.สายไหมกับทีมสายไหมต้องรอดเนี่ยวันนี้ก็เลยไปที่บ้านของจิ๊บนะฮะท่านผู้ชมครับอยู่ห่างจากบ้านของคุณป้าบุษลินที่ก่อเหตุแค่สองร้อยเมตรนะฮะ
ค่ะ
ห่างกันนิดเดียวนี่ ไปถึงก็เจอจิ๊บอยู่ที่บ้านน่ะ ตำรวจก็ต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนาน ให้ออกมาคุยกันหน่อย แต่จิ๊บเขาไม่ออกมาฮะเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน ได้คุยกับป้าของจิ๊บนะฮะป้าบอกว่าจิ๊บเนี่ย เขามาบ่นๆว่าบ้านของป้าบุษลินบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย ส่งคลื่นเรดาร์มากวนสมองของเขา
อืม
ทำให้จิ๊บเนี่ยปวดหัว จิ๊บเลยต้องออกไปก่อเหตุ ป้าบอกป้าก็เตือนนะเตือนจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วไม่รู้จะทำยังไง ยืนยันว่าหลานชายไม่เคยมีปัญหากับบ้านหลังนั้นที่หลานเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ป้าบอกสงสัยจะเกี่ยวกับใบกระท่อมหรือเปล่า
อืม
จิ๊บ
ก็ที่เอา <chuckles> เอาใบกระท่อมไปแขวนบ้านป้าเขาด้วยนี่ใช่ไหม
จิ๊บไปเจอใบ ใบกระท่อมเข้าไปหรือเปล่า เคยเอาไปแขวนหน้าบ้านของป้าบุษลินด้วยหรือไม่อาจจะเป็นยาเสพติดอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าป้าของจิ๊บบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
ภรรยาในเลิกกัน
บอกแล้วเขาไม่ฟัง ป้าก็เครียดเหมือนกัน
อย่างนี้เราจะทำยังไงอะเมื่อไม่ให้เกิดปัญหากันนะครับป้า
ไม่รู้เหมือนกัน
แกมีประวัติเป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องบกพร่องทางสมองอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มี
แต่เขาบอกไหมว่าถ้าสมมติเอาเรดาร์อะไรพวกเนี้ยออกจากบ้านหลังนั้นแล้วเขาจะไม่ไปรบกวนอีก
อ่า
แล้วเรแล้วเรดาร์เป็นยังไงอะ
ก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> พันตำรวจโทเสน่ห์มณีฉายรองผู้กำกับการสืบสวนของสน.สายไหมนะครับบอกว่าตำรวจก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะฮะทุกครั้งที่ได้รับแจ้งเนี่ยก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบทุกครั้ง แล้วก็มาหาจิ๊บทุกครั้งจิ๊บก็รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุอีกแต่ก็ทำอีกทุกครั้ง สาเหตุเนี่ยในจิ๊บเนี่ยบอกกับตำรวจบอกว่าบ้านของป้าบุษลินเนี่ย มีทหารอยู่สามนาย แล้วในบ้านมีเครื่องติดสัญญาณเรดาร์ซึ่งมันส่งสัญญาณมารบกวนเขา แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยบ้านของป้าบุษลินเนี่ย ให้แมวเนี่ยมีแมวเป็นสายสืบ
อืม
ส่งคลื่นเรดาร์เนี่ยมารบกวนสมองเขาก็เลยต้องเอาแมวเนี่ยไปคืนนะฮะ <laughs> ที่เอาแมวไปแขวนเนี่ยคือแมวนี่คือสายสืบต้องเอาไปคืน นะแล้วที่วนมาตะโกนด่าอยู่เรื่อย ก็อยากจะให้หยุดส่งคลื่นเรดาร์ ถ้าตำรวจเอาเครื่องส่งเรดาร์ออกจากบ้านหลังนั้นไปได้ จิ๊บจะไม่ไปรบกวนอีก คุณ <laughs> เขมมาสอน ตำรวจบอกโอ้โหคือไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีประวัติเรื่องอาการป่วยทางจิตอะไรนะฮะแต่จิ๊บมีประวัติเคยถูกจับเรื่องใบกระท่อม
อืม
อ่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ได้ตัวจิ๊บก่อนนี่วันนี้ไปเรียกทั้งวันเขาไม่ยอมออกมาจากบ้าน ต้องไปตรวจสอบเรื่องของอาการหลอนจากยาเสพติดหรือเปล่า
ก็นั่นไง
ถ้ามีการเสพยาเสพติดค้นบ้านอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วเจอก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
อื ม
เรดาร์เลย
โอ้โฮ แต่ละอย่าง
แมวเป็นสายสืบ
เอาแมวใส่ถุงไปแขวนคืน งงมาก
แมวมันคงยังงงๆอยู่
เออ แมวคงอะไร เกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย <chuckles>